สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 นะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของชาวพฤษภนะ ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ช่องนี้เป็นการดูแบบตะวันตกนะคะ Western Astrology ดูได้ทางลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โดยที่ราศีเนี่ยแจงใส่ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ลองหาดูนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของการสอบลัคนาราศีต่างๆ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็คือฝากลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะคะ ลองไปทำได้นะคะ จะได้ดูว่าเอ้ยของตัวเองจริงแล้วอยู่ลัคนาอะไรกันแน่นะ เริ่มกันในส่วนของเดือนเมษายนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมนะ มีดาวอังคารเข้าสู่ในเรือนที่ 2 ของคุณแจงเข้าใจว่าชาวพฤษภเนี่ยน่าจะมุ่งเน้นโฟกัสไปในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษ หรือการให้คุณค่าอะไรบางอย่าง บางทีอาจจะเป็นลักษณะของการดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น พัฒนาหาความรู้เข้าสู่ตัวเองเพิ่มมากขึ้น หรือบางคนอาจจะอยากได้ทรัพย์สินเคลื่อนที่ เช่นรถนะคะ มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่จะไปหาเลือกซื้อแล้วก็ได้มาได้นะคะ เพราะว่าวันที่ 5 เมษายน มีนิวมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ 12 ของคุณ ก็ต้องบอกว่าเรือนที่ 12 เนี่ยเป็นเรือน shadow เรือนของเงา เรือนของการทำอะไรอยู่เบื้องหลังนะคะ แล้วมันมีนิวมูนเกิดขึ้น บางคนเนี่ยเป็นลักษณะของการเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับตัวเองนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ อาจจะเข้าสู่ศาสนาเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเพิ่มมากขึ้น หรือว่าทำโยคะเพิ่มมากขึ้น หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการปิดทองหลังพระ การได้ทำอะไรที่เป็นที่ปรึกษา การให้ความรู้คนอื่น แต่ไม่ออกหน้าออกสื่อนะคะ ถ้าจะให้ระวังเรือน 12 เนี่ยเกี่ยวข้องกับศัตรูลับก็ได้เหมือนกัน บางทีต้องระวังนิดนึง มีคนเฮ้ยมาแอบไม่ชอบเราหรือเปล่าทำนองนี้นะ แล้วก็พอว่าวันที่ 10 เมษายนนะ ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนที่ 8 ของคุณนะคะ ต้องบอกว่าชาวพฤษภลองดูบางคนเงินตกเบิกนะคะ เงิน OPM Other People Money เนี่ย เป็น เหมือนมันจะได้ย้อนกลับมา สมมุติใครที่ทำอะไรไว้แล้วแบบเฮ้ย เงินค้างเอาไว้ไม่ได้สักทีหนึ่งนะ หรือมีคนยืมเงินไปตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีมีโอกาสได้เงินกลับมาคืนนะคะ หรือเงินตกเบิกต่างๆ มีโอกาสที่จะได้ มีคนบอกว่าเฮ้ยจะให้เงินแล้วก็ยังไม่ให้สักทีตอนนี้มีโอกาสที่จะได้เงินนะ รวมไปถึงการลงทุน joint venture ต่างๆคนที่เคยบอกคุณเอาไว้อะจังหวะนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะทำหุ้นส่วนร่วมกัน แต่ถ้าคนที่จะ เหมือนลงทุนอะไรใหม่ๆเลยแจงว่ายังก่อนชะลอตัวก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเวลาที่ดาวพฤหัสหรือว่าดาวอะไรก็ตามมาเดินถอยหลังเนี่ยมันไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะเริ่มต้นลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆเลยนะคะตรงนี้ก็เข้าใจว่าชะลอตัวช้าไว้ก่อนก็น่าจะดีแล้วพอวันที่17เมษายนดาวพุธเข้าสู่ในเรือนที่12นะก็ต้องบอกว่า ตัวคุณเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนมาตั้งแต่1ถึง16เมษายนเนี่ยดาวพุธอยู่ในเรือนของกลุ่มเพื่อนกลุ่มการทำงานเป็นทีมนะคะ connection เพื่อนฝูงต่างๆอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์พูดคุยได้ ทำงานเป็นทีมแบบนี้ดีมากๆแล้วพอ17เมษายนไปแล้วเนี่ยดาวพุธเคลื่อนย้ายมุมนะไปอยู่ในเรือนที่12จะมองว่าบางคนอ่ะจะเป็นภาวะเหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวอยากอยู่คนเดียวนะแล้วก็เหมือน ต้องระวังภาวะซึมเศร้านะคะหรือเป็นลักษณะของการเก็บกดการ เหมือนกับพลังงานตกเขาใช้คำว่า low key นะ ไม่ใช่ low key ภาษาไทยนะแต่เป็นลักษณะของเหมือนพลังงานตกมันเหมือนกับเหนื่อยๆไม่เหมือนกับอยากอยู่คนเดียวนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวค่อนข้างจะเยอะนะ หรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะของการคิดอะไรต่างๆเป็นโปรเจกต์อะแต่ว่าคิดอยู่ยังไม่ได้เอาผลงานเนี่ยออกมาเปิดเผยให้คนรู้ก็ได้เหมือนกันนะคะพอ19เมษายนฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนที่6นะคะต้องบอกว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆถ้าใครถามว่าสมัครงานดีไหมเนี่ยโอกาสได้ค่อนข้างจะสูงนะคะหลังวันที่19เมษายนไปแล้วนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรืออาจจะเป็นลักษณะของการได้รับโอกาสใหม่ๆจากที่ทำงานหรือเป็นการโปรโมทหรือว่าถ้าจะต้องการรับลูกน้องบริวารก็มีโอกาสได้รับลูกน้องบริวารเข้ามาสุขภาพดีนะคะไม่คิดว่าเป็นอะไรมีโอกาสได้ทำอะไรเพื่อสังคมนะคะไปช่วยเหลือโดยเฉพาะการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กช่วยเหลือผู้หญิงแบบนี้จะทำได้ดีมากๆเลย ตั้งแต่ต้นเดือน 1 ถึง 19 เมษายนเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่ 12 คือต้องบอกว่าเดือนนี้นะชาวพฤษภอาจจะเป็นช่วงที่แบบพลังงานตกหรือว่าเก็บเนื้อเก็บตัวหรือเป็นการศึกษาอยู่กับตัวเองนะคะทำอะไรเบื้องหลังเนี่ยค่อนข้างจะชัดแต่พอวันที่ 20 เมษายนเป็นต้นไปแล้วดาวอาทิตย์จะย้ายมุมเนาะจาก ในส่วนของเรือน 12 มาเรือนที่ 1 ก็ช่วงเวลานี้เป็นจังหวะมีพลังงานเพิ่มมากขึ้นอะสง่างามนะคะไปที่ไหนใครก็ให้ความสนใจนะคะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับสินค้าหรูหราจะดีมากเลยหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยพลังงานฉันมาละก่อนหน้านี้ฉันรู้สึกว่าเป็นช่วงพลังงานตกแต่ตอนนี้ฉันพลังงานมาเต็มแล้วนะ มีโอกาสมีความคิดอะไรต่างๆโลดแล่นดีมากๆแต่ต้องเป็นหลัง 20 เมษายนไปแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าต้นเดือนเนี่ยพักผ่อน สงกรานต์ไปก่อนนะคะอยู่กับครอบครัวนะคะ พักเรื่องงานเรื่องรักเรื่องอะไรต่างๆไว้ก่อนนะแล้วก็พอถ้าจะทำอะไรเนี่ยเข้าใจว่า 20 เมษายนไปแล้วเนี่ยน่าจะออกมาแบบ คิดอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะทำได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ ต้นเดือนนะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 19 เมษายนเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ 11 ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นลักษณะของการได้เจอได้พบรักจากกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนที่ทำงานเนี่ยได้แล้วพอวันที่ 20 เมษายนไปแล้วเนี่ยดาวศุกร์เข้าสู่ในเรือนที่ 12 แจงก็ต้องบอกว่ามีโอกาสพบรักนะแต่เป็นรักที่แบบเป็นความลับบอกใครไม่ได้หรือว่าเป็นความลับความรักแบบแอบไปแอบชอบเขาไม่กล้าไปบอกเขาแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ต้องระวังการไปคบซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรนิดนึงนะ ช่วง 20 เมษายนไปแล้วนะคะ แล้วเดือนนี้ มันเหตุการณ์สำคัญคือมันมีดาว 3 ดวงที่มัน retrograde มันเป็นลักษณะของการเดินทางช้านะคะ ถอยหลังเขาพูดว่าแบบเหมือนเป็นการถอยหลังแต่จริงๆแล้วที่แจงไป Google มานะเขาบอกว่ามันเป็นการหยุดพักแล้วดาวอื่นไปเคลื่อนไปข้างหน้าทำให้ตัวเองเนี่ยส่งผลเหมือนเคลื่อนช้านะคะ ประเด็นก็คือ มันมีเมื่อกี้บอกเป็นพฤหัสนะแล้วก็มีพลูโตนะคะแล้วก็มีดาวเสาร์พลูโตเนี่ยถอยหลังวันที่ 24 เมษายนแล้วก็ดาวเสาร์ถอยหลังวันที่ 29 เมษายนแล้วเขาอยู่ในเรือนเดียวกันก็คือเรือนที่ 9 ของคุณแจ้งว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศเนี่ยหรือเป็นลักษณะของอาการต่างประเทศการเรียนต่อระดับสูงการปฏิบัติธรรมการทำโฆษณาออนไลน์ต่างๆมันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องพวกนี้นะคะบางคนลองดูนะถ้า อาจจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่เคยไปมาแล้วที่ในต่างประเทศนะหรือเป็นลักษณะของการได้กลับไปเรียนในวิชาที่ตัวเองอยากจะเรียนแล้วก็ กลับไปเรียนให้จบหรือว่ากลับไปเรียนตามความฝันของตัวคุณเองก็ได้หรือเป็นลักษณะของการไปปฏิบัติธรรมก็ได้ แต่แจงมองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องกลุ่มนี้นะลองดูนะ อย่าเอาให้ต้องแบบทะเลาะกับใครเพราะเหมือนกับว่าถ้าเป็นเรื่องงานอย่าให้ต้องแบบทะเลาะกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาอะไรเนาะตรงนี้นะ เพราะว่าเสากับพลูโต คือเสามันเป็นลักษณะของความจริงจังซีเรียสนะคะแล้วก็พลูโตมันก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนะ ลองดูระวังนิดนึงแล้วกันในเรื่องของ การเรียนการเดินทางต่างประเทศนะแล้วก็การไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไปได้แต่ว่า ไปที่ทำอะไรที่มันเก่าๆเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ทำได้ดีแต่ว่าถ้าจะเริ่มต้นใหม่เหมือนสมมติบางคนเป็นเดือนของการทำโฆษณาออนไลน์ด้วยอาจจะได้ไอเดียเก่าๆเอากลับมาทำแต่ถ้าสมมติให้ launch ไอเดียใหม่เลยแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะเป็นช่วงชะลอตัวก่อนมากกว่านะคะ ประมาณนี้เนาะสรุป <coughs> ก็ ในส่วนของเรื่องสุขภาพเนี่ยแจงมองว่าช่วง เดือนเมษายนนี้นะชาวพฤษภอาจจะต้องระวังตัวเองนิดนึงระวังความคิดตัวเองมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ แล้วก็มันจะมีความเครียดเกิดขึ้นหรือว่าภาวะเก็บเนื้อเก็บตัวภาวะซึมเศร้าอันนี้จังก็อยากให้ระวังนิดนึงบางคนกดดันตัวเองในเรื่องของการเงินมากเกินไปก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ การความรักเนี่ยต้นเดือนเนี่ยมีโอกาสได้พบรักจากคนที่เป็นเหมือนเพื่อนเพื่อน connection ต่างๆนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานด้วยกันนะ แต่พอช่วงประมาณปลายเดือนไปอ่ะลองเช็คประวัติเขาดีๆนะบางทีอาจจะถ้าไม่เขาก็เราไม่โสดอ่ะแล้วก็เป็นลักษณะของการแอบรักแอบอยู่ในใจนะคะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานแจงมองว่า ตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยเป็นลักษณะของการใช้ความคิดนะคะการทำ research การให้คำปรึกษาแต่ทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังอยู่นะคะแล้วก็ถ้าจะเหมือน launch ผลงานอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนไปแล้วเหมือนกันนะคะ การเงินก็น่าจะเป็นช่วง เงินเก่าๆเงินตกเบิกเงินที่มีคนยืมไปหยิบยืมไปนะคะตรงนี้มีโอกาสได้มาได้เหมือนกันนะคะไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรเพิ่มเติมมากนักในช่วงเวลานี้หรือว่าเอาความเสี่ยงน้อยที่สุดก็ดีเหมือนกันนะคะ5เหรียญก็มานะคะ5เหรียญก็เป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นการเงินก็ระวังค่าใช้จ่ายมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ จะพูดว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็ได้แต่ไม่อยากจะพูดแบบนั้น เพราะว่ามันมี5เหรียญแล้วก็มี10เหรียญเข้ามาแสดงว่าบางทีบางช่วงบางตอนของคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นช่วงที่สภาพคล่องไม่ได้ขนาดนั้นแต่ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่ารอบข้างเนี่ยเอาดิ มีทั้ง10เหรียญทั้ง อัศวินถือเหรียญมีทั้ง8เหรียญเข้ามาคือแจงมองว่าอันเนี้ย6ถ้วยก็มา คือด้วยความขยันด้วยการใช้สติปัญญา ใช้ความถนัดของตัวคุณเองเนี่ยมันต่อยอดความสำเร็จยังไงก็คือทำไปได้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ที่บอกไปว่าอะไรก็แล้วแต่อาชีพเก่าๆหรือว่างานเก่าๆหรือว่าเพื่อนเก่าๆหรือว่ารุ่นน้องเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะนำพามาซึ่งโอกาสให้ตัวคุณเองได้แต่จังว่าด้วยความที่ตัวคุณน่ะก็ค่อนข้างจะจริงจังสมมุติคือเข้าใจชาวพฤษภนะเพราะตัวเองก็เป็นราศีพฤษภถ้า ได้เงินไม่ตามเป้าหรือเป็นลักษณะได้ไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการเนี่ยจะค่อนข้างเครียดมากนะแม้ว่าเนี่ยไพ่นี้ไพ่เครียดมากก็ขึ้นแม้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ตัวคุณเองอ่ะจะเก็บกดแล้วก็จะแบบเหมือนกดดันตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะคะบางทีคุณอาจจะถือเอาโอกาสนี้ออกมาอยู่กับตัวเองมากเป็นพิเศษนิดนึงนะThe Hermit เกิดขึ้นคือ ไม่มีใครมาพูดให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ยกเว้นตัวคุณเองนี่แหละที่จะแบบ อยู่ก็คิดได้นะ ใครพูดกี่คนไม่เชื่อแต่สุดท้ายแล้วถ้าจะคิดได้เนี่ยคิดได้ด้วยตัวของคุณเองนะแจงมองอย่างนี้ถ้ามีปัญหาอะไรที่มันอึดอัดใจคับข้องใจเนี่ยเฉยๆไปนะคะอยู่กับตัวเองไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะเหมือนเป็นช่วงที่ต้องหยุดแล้วก็อยู่กับตัวเองมากๆนะคะได้ไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นคือกงล้อโชคชะตาถ้าว่าที่ผ่านมาเนี่ย ภาวะ จะเรียกว่าติดขัดหรือว่า ภาวะการลงทุนต่างๆที่แบบได้ไม่ตรงตามที่คุณต้องการนะคะสมมุติคุณอยากได้ 200% คุณอาจจะได้ 100% เนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แต่ว่ามันก็กำไรแล้วเนี่ยประมาณนี้นึกออกไหมมันอาจจะแบบได้ไม่ตามที่คุณต้องการแต่แจงไม่คิดว่ามันจะอับจนหรืออะไรเพราะว่าไพ่รอบข้างเนี่ย10เหรียญ8เหรียญ Knight of Pentacles เนี่ยด้วยคน support คุณแล้วก็ด้วยแบบความสามารถของคุณความขยันของคุณเนี่ยยังไงเสียเรื่องการเงินเนี่ยมันจะดีขึ้นได้แต่ว่าอย่าคาดหวังเยอะแบบนี้จะดีกว่านะคะมันเป็นลักษณะของการรอคอยค่อนข้างจะเยอะนะคะ3ไม้เท้าแล้วก็4ดาบเกิดขึ้นก็เป็นลักษณะของการรอคอยการหยุดนิ่งการหยุดคิดมากกว่าในช่วงเวลานี้ถ้าในเรื่องของการงานการเงินนะ มีคนมาช่วยเหลือไหมก็น่าจะเป็นคนในลักษณะครอบครัวมากกว่าที่จะช่วยเหลือหรือว่าเพื่อนคนที่แบบเก่าๆหมายถึงว่าเพื่อนเก่า คนรักเก่าก็ได้หรือว่าจะเป็นลักษณะของพี่น้องนะคะ ก็ได้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะตรงนี้มีโอกาสอยู่ขอดูเรื่องการงานหน่อย ไพ่ Hermit เกิดขึ้นไพ่ซ้ำนะสุดท้ายยังไงแล้วก็ ต้องใช้ประสบการณ์ตัวเองถึงจะมีใครช่วยที่บอกไปข้างต้นไงว่าถึงจะมีใครมาบอกคุณหรือว่ามา support คุณมากมายแค่ไหนถ้าคุณคิดไม่ได้เนี่ยด้วยความที่เป็นคนดื้อมากนะ ก็จะคิดไม่ได้สุดท้ายคุณ จะปิ๊งได้คิดได้เนี่ยด้วยตัวของคุณเองเนี่ยมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นหาทางออกได้อยู่แล้วใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ ตรงนี้ระวังเรื่องภาวะการโดดแอบทำอะไรลับหลังเบื้องหลังหรือว่าการโดนโกงนิดนึงที่บอกไปข้างต้นว่า ลงทุนใหม่ๆชะลอตัวดีกว่าแต่ถ้าเป็นคนเก่าๆหรือว่าโปรเจกต์เก่าๆพอโอกาสจะมีให้ได้ลงทุนได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากดาวการเงินดาวโชคดีในเรือนการเงินคุณเนี่ยมันเดินถอยหลังแจงบอกว่าชะลอตัวนิดนึงช้าๆนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ การเรียนนะคะ ตรงนี้โอกาสเรียนโอกาสไปได้ไกลนะคะ โอกาสเรียนต่อได้สำเร็จอยู่แล้วนะคะ The Hermit ขึ้นด้วยก็คือการศึกษาระดับสูงนะคะ ไปต่อเรียนจบได้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สอบต่างๆก็เข้าใจว่าสอบได้นะ แล้วก็สุขภาพนะคะ ตรงนี้ Knight of Wands เข้ามานะคะ แล้วก็ไพ่ สี่ดาบเกิดขึ้น ที่บอกไปข้างต้น ถ้าเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ระวังนิดนึง ระวังความคิดอ่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ อยู่กับตัวเองก็คือต้องระวังความคิดเนาะ เพราะว่าไม่งั้นจะฟุ้งซ่านได้มาก หรือว่าเป็นภาวะแบบเก็บเนื้อเก็บตัว บางทีอยู่กับตัวเองมากเกินไป ทำให้ตัวเองมีความเครียดเพิ่มมากขึ้นได้ ถ้าเป็นสุขภาพอื่นๆ แจงไม่คิดว่าจะเป็นอะไรนะ จะแบบไม่สบายตัวอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้น น่าจะเป็นความคิด mindset ตัวเองมากกว่านะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็คนเก่าวนกลับเข้ามาในชีวิตก็มีโอกาสนะคะ โดยเฉพาะต่างชาติต่างภาษานะคะ คนที่เจอกันจากการเรียนนะคะ หรือว่าการเหมือนกับไปปฏิบัติธรรม หรือว่าเจอออนไลน์ก็ได้นะคะ ตรงนี้มีธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ธาตุน้ำก็กรกฎมีนพิจิกนะคะ โดยเฉพาะ The Hermit ก็คือเป็นราศีกันย์นะคะ ตรงนี้โดยอาจจะเป็นคนที่คนในครอบครัวแนะนำมาให้ก็ได้ เมื่อกี้บอกไปแล้วต่างชาติก็ได้เนาะ แฟนเด็กคนเก่าๆวนกลับเข้ามาในชีวิตก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงจังว่าตัวคุณเนี่ยหยุดนิ่งเฉยอยู่ยังไม่แบบฟันธง confirm เอายังไง เพราะที่ผ่านมาเหมือนเขาทำคุณเจ็บใจไปเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ attraction นะคะ มีโอกาสได้เจอใครสวยเห็นแล้วชอบ แต่จังว่าถึงเจอแล้วชอบ แต่ตัวคุณเองก็ยังเฉยอยู่ ยังแบบเหมือนปล่อยวางเฉยๆ ยังไม่แบบว่าฟันธง confirm กับคนนี้สักเท่าไหร่นะ โอเคไงขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ถ้าใคร ชอบหรืออะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดไม่ได้นะคะตรงนี้